5 ราศีระวังรวยเละแบบไม่ทันตั้งตัว ดวงเฮงมีเกณฑ์รวยเละ รับทรัพย์ไม่ขาดสาย กระเป๋าตุงตลอดปี เงินเข้าถล่มทลาย ก่อนจะไปรับฟังว่ามีราศีอะไรบ้าง ให้กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ อย่างไรก็ตามคำทำนายดังกล่าวถือว่าเป็นเรื่องความเชื่อ เป็นเรื่องส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับข้อมูลค่ะ 5 ราศีมีเกณฑ์รวยเละได้แก่ 1. ราศีกัน ผู้ที่เกิดวันที่ 17 กันยายน ถึง 16 ตุลาคม เป็นราศีที่โดดเด่นในเรื่องของโชคลาภมากที่สุด อาจจะได้ในสิ่งที่ไม่คาดหวัง โอกาสใหม่ๆเข้ามาในชีวิต หรือบางอย่างอาจจะได้เกินคาด รวมถึงเรื่องความรัก จะเจอเหตุการณ์เซอร์ไพรส์เกิดขึ้น โดยไม่ทันตั้งตัว เรื่องสุขภาพควรระมัดระวังคนรอบข้าง ญาติสนิทมิตรสหาย เนื่องจากดวงร้ายจะไปลงกับคนข้างกายมากกว่า และควรระวังเรื่องคำพูดก่อนจะรับปากใดๆ ราศีพิจิก ผู้ที่เกิดวันที่ 17 พฤศจิกายน ถึง 15 ธันวาคม เป็นราศีที่ชีวิตเปลี่ยนผันจากหลังมือเป็นหน้ามือเลยทีเดียว หลังจากดาวเสาร์จัดเต็มมา2 ปี ดาวเสาร์ได้ออกไปแล้ว แถมดาวพฤหัสย้ายเข้ามาอีก การงานและการเงินจะดีสุดๆ อู้ฟู่มาก และดวงดาวความรักก็ลงเอยกันดีอีกต่างหาก ราศีตุลผู้ที่เกิดวันที่ 18 ตุลาคม ถึง 16 พฤศจิกายน เป็นราศีตุลสมชื่อเลย งานนี้เงินดีแน่นอน คนที่ยังไม่ได้เริ่มยังจดจดจ่อจ่อที่ผ่านมาจะได้เริ่มแน่นอน เพราะดวงการเปลี่ยนแปลงงานมาแรงมาก คนที่อยากเปลี่ยนงานก็จะได้เปลี่ยน ถ้าไม่อยากเปลี่ยนงานก็ยังไม่ได้เปลี่ยน ชาวราศีนี้โชคดี ที่มีผู้หลักผู้ใหญ่รัก คอยช่วยเหลือเกื้อกูลอยู่ข้างๆ จนทำให้เราก้าวไปสู่ความมั่นคงในชีวิตมากขึ้น ราศีกุม ผู้ที่เกิดวันที่ 13 กุมภาพันธ์ ถึง 14 มีนาคม ดวงดาวร้ายออกไปหมดแล้ว เมื่อต้นปีที่ผ่านมา แถมดวงดาวเรื่องความก้าวหน้า และเรื่องชื่อเสียงเข้ามาแทน ทำให้ชาวราศีกุมจะมีการประสบความสำเร็จแบบก้าวกระโดด เกินหน้าเกินตาจนคนอิจฉา เพราะชาวราศีกุมนี้จะมีอิทธิพลด้านการเงินเพิ่มมากขึ้น ราศีพฤษภผู้ที่เกิดวันที่ 16 พฤษภาคม ถึง 14 มิถุนายน ชาวราศีนี้โชคดีสุดๆ เนื่องจากดวงดาวร้ายได้ออกจากราศีพฤษภหมดแล้ว แถมยังมีดวงดาวที่ดีเข้ามาอีก เหมือนโชคสองชั้น ยิ่งครึ่งปีหลังจะมาแรงอย่างฉุดไม่อยู่เลยทีเดียว โดยเฉพาะเรื่องดวงดาวของความรัก มีฤกษ์ดีได้แต่งงาน ส่วนพวกที่ยังไร้คู่ก็เตรียมสละโสดได้เลย และเรื่องการงาน เรื่องเงิน หากได้เริ่มต้นทำงานใหม่ ควรใช้เวลาสักนิด แล้วจะบูมสุดๆ หากตรงกับราศีท่านใด ให้คอมเมนต์เพื่อเปิดรับดวงได้เลยค่ะ